เวสสุวรรณโนท้าวเวสสุวรรณรุ่นประทานโชคลาภ องค์ใหญ่ ท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ว่าถือได้
ครับ
ความสูงคือไงคือ ความสูงเก้าหนังก็995
995ครับปู่
ความสูง995เป็นบารมีอันสูงทงเขาว่า995มาแล้วให้คือจำขั้นไผจำบ่ได้
ป๊าดม่วนคักแท้ปู่
ขั้นไผจำบ่ได้ พอที่บอกเป็นข้าทางวันละโม เก้ากะมา หากะมา
อืม
วาสนาไผวันแข่งกันบ่มือได้ คือมาบ่วันไอ้เด้อ
ป๊าดม่วนครับปู่ม่วน
ปาทิโทร่ำกะเปิงว่าข้างว่าเนาะ
ครับ
ไผผู้ใจถึงทางภาวนาทุกเท่าคำกาดคือเห็นหมอแก้วผู้โทนั้น มันเรื่องโอ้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  มาโร่งขัดโร่งแม่มาง่างโร่งกระดาษ การร่ำไม่ขึ้นไม่โร่งเรื่อง
ครับ
คือเอาเสียงคอกันมันบ่ได้ดอกบ่มาอื้อร่างนางร้อง
ครับ
ร้องเพลงจะร้องอื้อหลังบก อางานป่ามาข้าราชองค์งานปกป้องโพธิให้ลูกหลานอยู่นี่มาถามว่าจะถือผู้ใดถือฟังน้อง เสียงตามอย่างตามตามตามดัง เขาก็ต้องไม่เสียงขึ้นไม่เสียงร้องเข้าใจไหม การร้องรำทำเพลง บ่แม่นว่าคือเสียงเดียวเมื่อจ้ะ เพราะฉะนั้นพิจารณาเจ้าของน้ำร้องเพลง ข้าอยากหูจักว่าเจ้าของร้องม่วนบ่ม่วนอัดเสียงไว้ แค่คืออีร่างหลาพ่อหรือว่าอัดเสียงไว้ก็ไปเปิดฟังเลยอัดเสียงไว้ค่ะ พอจิ้มตรงนี้เด้อว่าค่ะตรงนี้มันเป็นไม้ว่าค่ะ ร้องเพลงบาดมือจับกับกำเหมือนงานบาดาลว่าค่ะได้ว่า จากบาดาลแข็งน้ำกะบ่มีไผโอ้ ขักแน่เนาะยังเป็นเสียงเนาะ
ครับผม
ผู้เสียงบ่ดีคือยืมน่ะ จักคือว่ามวนบ่มวนร้องว่าร้องเบิ่งเด้อยืมเด้อ
ครับผม
เขาถือฟังบ่ล่ะ
บ่ฟังแล้วครับ
ว่าเป็นค่ะยืมเอาคือเบาเอาปะ
ครับบ่ ครับ
อย่าร้องเถอะขอร้องหลายๆเด้อยืมเด้อ
ครับ
ขอร้องหลายๆตั้งแต่ไกลก็ตายนะ
<laughs> ครับผม
แต่คือเสียงยืม
<chuckles> ครับผม <chuckles>
ไม่ไหวไม่สู้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาว่าค่ะแต่เขาอ่านยังมวนก็หนึ่งว่าค่ะ มีการติเตียนกันเกิดขึ้นเนาะ
ครับผม
ร้องขี้ร้ายมา มันบ่ผ่านมา
<chuckles> ครับ
แม่ตะไคร้กระต่ายเนาะ
อืม ครับ
บัดที่แรกว่าตั้งใจว่าสิตายห้านั่นแหละว่ากันได้เงินเสียงยืมร่ำไม่ตายก่อนเป็นห้า
อา
คักแน่เนาะยืมเนาะ เอาว่าจังไหนอีนางนก
พ่อเนี่ยพวงมาลัยจ้ะ
พวงมาดอกมาไรสักการะบูชาเทพเทวา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พอรับให้เร็วเด้
จ้า
อมีโชคมีราบมีโชคมีมานอายุวานะสุขะภาระ
พ่อเนี่ยจ้าต้นเงิน
ต้นเงินต้นทองใบเขียวงงงงพอเอ้ยมันบ่ท่านถูกง้อมคือของผู้อื่นเลยพอเอ้ย คักแม่
ยามใดที่สุขบ่พ่อ
มันบ่ท่านถูกมีแต่คนราถูกง้อมกันสิตายแล้ว บ้าฉัน เองนั่งนกเอ้ยมาด้วยจิตมาด้วยใจมาด้วยใจอันเป็นกุศลเนาะลูกเนาะ
จ้า
ไม่เป็นไรมีเท่าไหร่ก็ทานเท่านั้นไม่ได้บีบบังคับการทำบุญบ่ได้บีบบังคับผู้ใดแล้วลูกเด้อเฮ็ดด้วยใจใช้ช้า ได้มามือนี้ถือว่าเป็นบุญร้าช้างาม มาเรื่อยๆอีพอถึงมาร่างสวยให้อีพอรู้ว่า งวดหน้าจะมาร่าง
จ้า
งวดนี้บ่ได้ร่างโคตรเต็มเลย งวดหน้าพอถึงจ้างแล้วนะ เอาจังคืองวดถึงมาเนี่ยเริ่มวันที่หนึ่งเข้าใจว่านั่งลง
จ้า จ้า
เอาไว้พ่อก่อน ให้มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมากกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าหึ่งๆแล้วก็เรื่อยๆนะ นางนก บักม่วงเรา
<chuckles>
อ้าวรับให้แล้ว
สาธุ สาธุปู่
เอาจังคืออีนางนก ขายบักม่วงกับเนาหมด ขายบักขี้ยากับกิน เอาจังคือวันที่หนึ่ง พ่อคือจ้างมาร่างถวยเอาวะ
เอาอยู่จ้า
จ้างมาร่างถวยหูจักว่าลืมจักว่า
จักบาทครับปู่
โอ้กูบอกจากว่าได้คลิปเก่าว่าค่ะ เปลี่ยน เอาจังคือ เอาจังคืออีนางนก ในเมื่อใจใช้ค่าอยากมาเนาะลูกเนาะอยากมาเฮ็ดมาทางละพอแต่ว่าปัจจุปัจจัยลูกบ่มี
จ้า
คือจังไร จังถึงได้ว่าการเอา18 บาท
จ้า
พ่อจะให้มาร่างถวยให้วันละ18ได้ไหมเอาไหม
มา เอาจ้าพอซอย
เฮ้ยเอา11เอา ว่าเอา18เอา11ก็ได้เอา เพราะว่าเอา18นะไป เอา18ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยเนาะเนาะ
จ้า
เอาก็คือเรื่องจำได้เด้อเป็นพยานเด้อบอกอีนักนก18แล้วเด้อ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าพอบอกใจแล้วพอใจให้แล้วเด้อ18นะ
ครับผม
นางละนางนกมามือหนึ่งแล้วลูกเนาะ
จ้า
พ่อก็จะให้ค่าร่างถั่ว18 บาท เข้าใจโอเคนะลูกเนาะ
จ้า จ้า
โอเค วันนี้ มือนี้วันหนึ่ง อีนางนกมามือหนึ่งเดี๋ยวหาติ้วไข่อีนางนกกันมือหนึ่งได้ยืมมือหนึ่งได้ยืมเดี๋ยวพอเบิ่งกันมือว่าอีนาง
ครับ
เอา
วัน วัน
เขียนผิด
วัน
อืม
บอมือ ทู คือ ปู ว่าคือ บอมือ อีนางรักเราเอาคือปุ่มแดงๆมา เดี๋ยวพอพิจารณา โตมา คนคือจะโชคเจ๊เก่ามาวัน เนี่ยพ่อถืออย่างไรแล้วลูกแล้ว ของอือร่างนกมือนี่ทั้งรับมือนี่ได้ยืม
ครับผม ครับผม
ได้เลยเห็นไหม
โอ
ทั้งรั้บมือนี่ให้ตื้อ
มัน
ว่างมาจากมาก่อนนี่ยืม
ครับผม
ว่างมาจากมาก่อนก็คือหอดวันที่หนึ่ง ว่างมาจากอ่ะเอาไปดู ให้อือนางนกนะ
สาธุปู่ครับผม
ให้อือนางนกเฉพาะมือนี่นะยืมเฉพาะมือนี่เฉพาะมือนี่
ครับผมครับ
พ่อให้เขานี่
จ้าจ้า
ครับ
ซอยลูกในเด้อพ่อแฮ่งหนี้หลายเต็มอยู่เมีย
นี่ก็ตามมาตัวมันบ่ถามถึงเขาเลย
จ้า <laughs> ให้เวียนให้วางไปจักหน่อยแหน่
บึกแน่เข้าใจเขา เนาะ
<laughs> จะจ่ายอยู่ล่ะพ่อ
672
ใจเย็นให้จังไรก็ถึงได้เร็วๆนี่แหละอันนี้ของผู้ใดของอีนางหนักนอนบ่
ต่อบุญนำจ้ะ ของลูก
อีนางหนักนอนไว้บ่
ค่ะ
จะไปคือแล้ว18นั่นน่ะ
ค่ะเดี๋ยวสิ
ขั้นคือมันบ่ออกให้ผู้อื่นเขาคือมันจังออกอีนางหนักนอน
ค่ะ
ถามว่าอีนางหนักนอนชีวิตจะดีขึ้นนะลูกนะจะดีขึ้นไม่มีข้อเคเวหาชะสมทางบุญไปเรื่อยๆแล้วพอเด้อหอยแข็งน้ำอีพอไปจังคือละอยู่น้ำแม่คู่ไปจังคือละ ไผถือว่าจังไรก็ตามว่าฉันอีนั่งหนักหน่อยว่า ผู้ขามาด้วยใจใช้ค่าอยากเคิดอยากทางเพื่อพบพุ่มผ้าหนาและปัจจุบันขาดมาลูกเนาะ
ค่ะ
ได้คือแบบอีนั่งหนักหน่อยพอว่าให้คือเลยละ
ค่ะ
อย่าไปหาเรื่องการพนันมันบ่ดี
ค่ะ
หาเทศดอกหมอกดอกไม้แต่งขันหาให้พ่อมา
ค่ะ
แต่งขันหาขึ้นเข้าใจบ่ งามวันถึงวันพระยาระยาเวง ให้แต่งขันหามือวันที่หนึ่งก็ได้แต่งขันหาให้พอแล้ว
ค่ะ
อึ้งร่างหนักหน่อยเอาจังคือพ่อถือหางานให้คือ มือวันที่หนึ่งพอจะไปว่าราชการ ให้เอาขันหาขึ้นไว้ ให้เอาขันหาขึ้นไว้ใช้หูจักว่าเอาขึ้นไว้ทั้งโลกพอนะ
ค่ะ
แต่งขันหาขึ้นไว้ทั้งโลกพอแล้วมือวันที่หนึ่งแล้วยืม
ขั้นใดปู่
ขั้นไหนกำลังถือว่านี่ล่ะ บ่มาจักรยานก็แล้วกัน
ครับผม
เพราะว่าจักรยานบ่มือเบอร์ แม่งก็ใช่กับบ่คือ
ครับ
มันสิเปียกฝน เอาจังคือพ่อจะเอารถ
บักเบี้ย
พ่อเอากระบะบ่ กระบะขั้นแดงบ่ลูก ขั้นแดง เอาจังคือเอาจังคือ ให้แต่งขันหาไปคือรถขั้นแดง
ค่ะ
จังคือได้ละ ให้แต่งคือรถขั้นแดงแล้วยืมเด้อขันหานะ
ครับผม
มันไม่แดงเดียวเท่านั้นแหละอยู่นี่นะ
ครับ
บักเบิ้งบ่เอาคือพ่อบักเบิ้งบักเบิ้งบักเออ บักเบิ้งมันอยากรุดอยากขึ้นอยู่นะบักเบิ้งบ่เอาว่าเอาก็คือเอาขั้นแดงมาฐานหนึ่งเนาะ
เอาคันแดงแม่นบ่ปู่
มาฐานหนึ่งเพราะว่าพอเคยคือขั้นหนึ่งเข้าใจว่า
ครับผม
เอาคือขั้นแดงแต่ว่าให้อีนั่งนั่งเราแต่งขั้นหา แต่งขั้นหาใช้ค่ายว่าพอใช้ ค่ายก็ใช้เด้อยืม
ครับ
งวดนี้ให้ใช้ค่ายเด้อ บ่ได้ใช้ค่ายบ่ได้เด้อค่ะถึงว่าแต่งแต่ขันหาค่ายบ่ใช้ มันบ่เฮงเข้าใจว่า
ครับผม
ต้องเอาเงินใช้น้ำไปกูไปใจน่ะพากันมาคือมารวมมาถางน้ำกัน แต่งขันหาคือรถแดงพอ ให้ใช้เงินจากบาท19 บาท
19 บาทเนาะปู่
เหมือนเดิม แต่งขันหาใช้ค่า19แล้วลูกเด้อ
ครับผม
จำไว้ จำไว้คือรถบักบึ้งขั้นบางหาไปเติมกับแต่งขันหาค่า19ลูกรักอาจถือยืมนะลูกนะ
ครับ
เฮ็ดนั่นก็ต้องมีคู่มีค่าอยู่แต่งขันหาก็ต้องใช้ค่า19แล้วลูกเด้อ
ครับ
เนี่ยมือพ่อถือไปวันที่1เลยนะ
เอาค่ายไปใส่ทางหน้าไว้ติปู่
ต้องใช้ข้างหน้าไหมลูกใช้ข้างหน้าไว้เด้อ
ครับ ครับ
แปลงขันหาเงิน19 บาทแค่นั้นละว่าได้มากมาย ให้เป็นสิริมงคลเข้าใจว่า
ครับ
จังท่านกับว่าได้เป็นสิริมงคล เฮ็ดนั้นก็ต้องมีคู่มีค่าจำไว้แล้วลูกเด้อ
ครับ
ว่าไม่ว่าถือไปขอเอาดื้อๆด่านๆว่าแมงเด้ พอถือไปใช้พอกับมือขันหาพักก้อน แตงคู่แตงค่ายให้เพิ่งให้รู้ว่า ก่อนถือไปบอกกับทีมทักทิพย์แม่บอกมันเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ
ครับ
อันปู่
บ้างไง
อันลูกชายหนูขอทุน
นายการันนามสกุลทิ้งอีหยังสีหาเหตุบ่โอ้สีหานนท์บอกว่าสีหาเหตุ
สีหานนท์จ้า
ครับ
ขอโบปู่ขอทุนเรียน
ครับ ขอทุนเรียนปู่
ให้ปู่ช่วยให้สำเร็จนะลูกนะ
จ้าปู่
ครับ
แต่เรียนฟรีว่ะลูก
ซอยแน่ จ้าขอทุนเรียน
เอา
ให้ขอทุนผ่านนะปู่
ฟรีแน่ปู่ ให้ผ่าน
ให้ผ่านเอาจ้าคือพอถือว่าเงินให้ซื้อเก่า
ครับ
19แม่นบ่ปู่จ้า
บอกว่าปู่ตา ว่างเงินให้เลย19 บาทผ่าน ให้ผ่านเด้อให้ผ่านเด้อ
จ้า
19 บาทให้ผ่านเนาะปู่
ผ่านเท่านั้นแล้วก็ผ่านบ้าป่าไว้กับบ่อยู่แล้วอยู่บ้าป่าไว้กับบ่อยู่
บาท สาธุปู่
สาธุปู่
ผ่านนะลูกนะผ่าน
จ้าซอยลูกแหน่ พอได้วิดได้หวังจักเล็กจักน้อย
ขอให้ผ่านเด้อลูกเด้อเดี๋ยวพ่อจะพิจารณาแต่ว่าถ้าเราเงินไป19เพื่อกันได้กับผ่าน
จ้าสาธุ จ้า ผ่านแม่นบ่ปู่จ้า
ผ่าน บอกแล้วว่าพอจัดการให้
จ้า
ด้วยเงิน19 บาทแล้วลูกเด้อ
ครับผม
จ้า
ได้ว่าไปงั้น
จ้า
มือแค่นี้
จ้าแตงโม
มือแค่นี้ อันนี้ของอีนางแตงโมลูกโตวอรือขอสะสมสร้างบุญนางละอองดาวว่ะ
ค่ะปู่
ชื่อละอองดาวอาร่างถือพร้อมครอบครัวขอทางบุญสะสมไปเรื่อยๆมือนี่ญาติบ่รอขั้นญาติบ่รอก็ไปซื้อแปด
ค่ะปู่
จักบ่ท่านหรือท่านจับจักใบรู้นะ
จ้าปู่
ไปหรือไปจับให้มันได้ ให้มันได้รถเก๋งหน่อยจะขั้น
สาธุ
เนาะ
จ้าได้ค่ะ
บ่ถือใจเนาะ
โอ้สาธุก็อยากได้
อ้าวจะเกี่ยวไปนั้นอีนั่งหลังเราก็ได้ไปใช้หรอกมาเผาพ่อเรื่องหนึ่งละ เอาจะคืออีนั่งแต่มุ่ง
จ้าปู่
พ่อให้รถเก๋งหน่อยขั้นหนึ่งเอาวะ
จะเอาอยู่ปู่
18 บาทเด้ขั้นหนึ่ง 18 เนาะ 18แล้วลูกแล้ว
จ้า จ้าปู่ สาธุปู่
สัญญาก็พอแล้ว
จ้าจ้า
อย่าลืมเสียค่าค่ายแล้ว
จ้าจ้า
ให้หนูนำ
บ่ได้หรือบ่เสียค่าค่าย
ให้หนูนำแหน่ปู่
จ้าปู่
ยังบ่ถึงมือได้
มายากโพดเว้ย
หายอื้อนั่งแต่โง่ก่อน รถเก๋งหน่อยเบอร์18นึงใหม่
จ้า
จ้าปู่
ยังบ่ถึงเวลาให้อื้อนั่งแต่งโง่ก่อนมันต้องไปคิ้วไผคิ้วมันเด้อ รู้จักบ่
ยามใด
คิ้วอื้อนั่งแตงโม รถเก๋งเบอร์18เนาะ
ค่ะจ้าปู่
งวดนี้ละงวดนี้ละเอาพออนุญาตให้รถคันนึงโอเคบ่
จ้าปู่
สาธุ
ได้รถเก๋งเนาะ ดีก็งางว่าค่ะเนาะ เอา18กับ18ดูเนาะ
จ้าปู่
ชวนของอื้อนั่งนก บ่ท่านใด บ่ท่านแม่อึ้งนั่งหนักหน่อยกับบ่ท่านหาย นั่งบ่หายใจเย็นยังไม่ถึงคิวรอไปก่อน
จ้า
รอไปก่อนเข้าใจไหม
จ้า
ครั้งนี้ตั้งแต่โมงต้องสัญญากับพ่อ
จ้า
ต้นบักขา
สาธุปู่จ้าปู่
บ่ต้นไงหรอ
จ้า
เอาต้นน้อยๆ 18 บาทกับพ่อเด้อ
จ้า จ้าปู่
โอเคได้แล้วเนาะ
ค่ะปู่สาธุ
จ้า
ได้แข่งๆเอาแข่งๆอ้าว
สาธุเด้อปู่เด้อ
อวยพ่อให้ลูกให้หลานเหมือนกัน
จ้าปู่
เหมือนเราบอก อีนั่งราชาขาแหล่ไปอยู่ข้างหลัง
จ้าปู่
คือว่าบ่มาบ่มีเสียงเนาะ นางราชาขาแหล่ขอถามอีพ่อแม่มือใดคือได้ผัวนั่นให้ว่ามา
<chuckles>
มันก็เอาบ่ได้ โอ้ยเฮ็ดจังไรคือได้มันบ่ได้เฮ็ดจังไร อายุจักปีละพอจังคือได้ผัว รอไปก่อน ยังไม่ถึงเวลาเนาะ ขั้นว่าถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างกับบ่ปรากฏนะลูกเนาะ
จ้า
เองนั่งนะค่ะฝันบ่งวันนี้บ่ฝัน ไปแล้วก็บ่ฝันขี่ขาด บ่ฝันคือกัน พอเบาดีๆคือพอได้ผัวอายุจักปี19 ปีอ่ะ19กับ19ค่ะ หามันแล้วมันครัวกับไป อีนั่งนะค่ะจะได้ผัวว่าค่ะ
<chuckles>
เอาถ้า19แต่ว่าเสียใจเรื่องยืมอายุเกินแล้ว
ครับ
นี่บ่ได้
โอ้อายุเกินแล้วเลยบ่ได้
อายุเกินแล้วบ่ได้ โอ้ยพอขนาดย่าง19บ่ว่าน้องย่างเลย19จังว่าว่ากันบ่ได้ สมน้ำหนัก สมน้ำหนักกันยังว่า ขนาดว่าคือตัวลูกว่าคือได้95 95ห้าบาทนี้ว่าให้19บาทนี้19อายุเกินมันคือได้อยู่พอบ่ได้ มันเกินแล้วเนาะเยี่ยมเนาะ
ครับผม
นี่ละคนฉลาด บ่ได้คือเก่าผัว รอไปก่อนนะลูกเนาะ
จ้า
เอาให้ลูกรักมือถูกมือหลักมือถูกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าเฮงๆและรวยๆนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
ต้มแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ สวัสดีครับแอดยิมก็ได้ลงจากหอปู่ ตาหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะครับช่วงเช้าๆครับเกนกหนองงอซ้อครับเพิ่นก็มาสักการะกราบไหว้ปู่ครับถึงเพิ่นจะ อยู่ไกลปานใดครับเพิ่นก็เก็บหอมรอมริบหอบอยากเฮ็ดบุญสร้างบุญร่วมปู่ครับผมก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับเนาะดลบันดาลให้เจนกหนองงอซ้อครับสุขๆมันๆนำกันครับผม ก็ช่วงต่อไปนะครับเนาะก็จะเป็นคุณแม่เพิ่นมาจากมุกดาหารครับเพิ่นได้ทำกับข้าวกับน้ำครับมาถวายปู่ครับแอดยิ้มจะทำคลิป ยาวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับเนาะครับสำหรับ ตัวเลขของเกนกหนองงอซ้อครับปู่ก็ให้ก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ มี995 9 9518ครับผม ครับสำหรับปู่ว่างวดนี้ครับจะให้รถเก๋งนางแตงโมถึงเวลาว่า ถึงเวลาปู่จะให้รถเก๋งหน่อยนางแตงโม ครับ18 บาทเนาะครับเนาะ18 บาทครับผมก็ให้พี่น้องฟังดีๆพิจารณาคักๆนะครับเด้อทุกคำบอกคำจาของปู่ครับมีรางวัลครับส่วนติปของ นางนกนะครับเนาะนกบกม่วงเนาท่านปู่ว่าครับปู่ได้ดึงธนบัตรให้จาก อ้ายที่เพิ่นมีโชคมีหมานครับอ้ายที่เพิ่นมีโชคมีหมานเนาะครับเนาะเพิ่นได้นำต้นกระพึกหรือว่าต้นผาป่าครับมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่ครับเลขท้ายเงินเนาะครับก็คือ8672ครับที่ให้ติปเกนกหนองงอซ้อครับผมก็อย่าลืมนะครับเด้อสำหรับตัวเลข เจนกครับเพิ่นขอทุนเรียนครับให้ลูกเพิ่นประสบความสำเร็จได้ทุนการศึกษาให้ลูกชายเพิ่นครับปู่ก็เลยให้เจนก19ตัวเดียวครับ ให้ไปซื้อเอา19ตัวเดียวนะครับเนาะทุนเรียนทุนการศึกษาครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะครับก็อย่าลืมครับมื้อคืนนี่ปู่แม่ครูเพิ่นฝันครับฝันบอกเลขบ่ต้องกลับเลยเลขถูกแล้วปู่ว่าแม่ครูว่าครับแบบบ่ต้องกลับเด้อครับเด้อแม่ครูฝันว่าครับ แม่ครูไปวัดปู่เททองแหละครับฝันว่าเลข11ออก อย่าลืมเลข11ว่าซั่นปู่ว่าพี่น้อง11เนี่ยก็เคยเก็บนำกันมาหลายผู้หลายคนเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็อย่าลืมอันนี้เป็นความฝันของแม่ครูคิวบ่คิวก็ลองไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งครับมันบ่แน่เด้ครับเนาะอันใดก็ได้ครับก็ให้ FC ทุกๆท่านพิจารณาดีๆครับแล้วก็ปู่ก็บอกให้นาคน้อยเนาะครับเนาะแต่งขันหาครับขึ้นหน้ารถ ขึ้นหน้ารถว่าซั่นแอดยิมก็เลยอดบ่ได้แอดยิมก็ได้ถามครับว่าขึ้นหน้ารถคันใดปู่บอกว่าขึ้นรถคันแดงเด้อครับเด้อครับแต่ว่าเฮ็ดหยังก็ต้องใส่ค่ายพร้อม ครับใส่ค่าย19บาทเด้อครับเด้อเป็น519หรือว่า19มาเข้ากันกับ ทุนการศึกษาของเกนกพอดี19บาทครับก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ฟังดีๆพิจารณาคักๆสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ